ศาสตร์ของมันบอกว่าถ้าเราฝึก Baby Face โยคะวันนี้หน้าเราจะย้อนวัยไปเป็นเด็กได้ลงอีก 5-10 ปี ถ้าตอนนี้คุณอายุ 50 แล้วฝึกเนี่ยหน้าก็จะเด็กลง เพื่อนก็จะมาทักว่าอายุ 45 หรือ 40 ฝึกทันแน่นอน สวัสดีค่ะ อีอีวรวลัยวาริการจากเพจโยคะ I am by Eiee ค่ะ การฝึกลักษณะ Baby Face โยคะหรือโยคะหน้าเนี่ยมันจะตอบโจทย์ในเรื่องของความยั่งยืน และอย่างที่บอกมันไม่มีสารเคมี ท่านี้เรียกว่าท่า Big O ท่าเดียวจะ cover ในหลาย area สิ่งที่สำคัญคือ 1. ปัญหาของทุกคนก็คือร่องแก้ม ซึ่งมันจะโชว์ว่าอายุเยอะนะคะ 2 ก็คือตาที่เป็นแพนด้าหรือมีริ้วรอยใต้ตา ถุงใต้ตาหรือมีตีนกา 3 ก็คือริ้วรอยหน้าผากหรือ 11 lines ถ้าเราไม่เรียนรู้ในการที่จะโทนหรือ relax แล้วก็คลายมันเป็นเนี่ยหรือบริหารมันนะริ้วรอยเนี้ยทาครีมก็ไม่หายการฝึกอย่างที่บอกก็ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรง คลายตัวเป็น relax เป็น แล้วมันก็จะริ้วรอยมัน ก็จะตื้นขึ้นจนมันหายไป เริ่มต้นง่ายๆก็คือเหมือนทำปากเป็นรูปตัวโอเราก็จะค้างไว้ 1 2 3 ไปจนถึงนับถึง 10 แล้วก็ค่อยคลายออกทำอย่างเงี้ยร่องแก้มมันจะหายไป เราจะรู้สึกถึงการยืดเหยียดกล้ามเนื้อที่เราไม่เคยรู้สึกมาก่อน มันจะเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงคาง ริมฝีปากล่างไปจนถึงฐานของจมูก ต่อไปเนี่ยเราจะโฟกัสบริเวณนี้ ไปจนถึงช่วงตาตรงนี้ ให้รู้สึกว่าสองส่วนนี้มันยาวแล้วแยกไปคนละทิศทาง อันนึงยืดขึ้น อันนึงยืดลง ก็จะเป็นแบบนี้ พอเราทำแล้วเราปล่อยเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าเหมือนมีการหมุนเวียนเลือดออกซิเจนนะคะ มันก็จะทำให้เนี่ยหน้าเราฉ่ำหน้าเราสดใส ส่วน part ที่ 3 ใน O เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองทำพอ O เราจะต้องมีความรู้สึกว่าบริเวณนี้กับบริเวณนี้ไหล่ผมแยกออกจากกัน ให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อมันถูกแยก อันนี้ก็ถูกแยก อันนี้ก็ถูกแยก แต่ basic อันเนี้ยทำแค่ท่าเดียว ไม่ได้แก้หนึ่งอาการ แก้ 3 เรื่องหลักๆ แล้วถ้าทำได้จนถึง cover หมดแล้วค้างไว้เนี่ย จริงๆแล้วมันจะได้ในส่วนของ V shape นะคะ ก็คือเหมือนเหลาคางไปในตัวคางจะแบบเข้ารูปค่ะ ท่า tapping ก็เป็นท่าที่ basic คือการกระตุ้นนะคะให้กล้ามเนื้อตื่นขึ้น แล้วก็ผลิตอิลาสตินและคอลลาเจน ซึ่งท่านี้ทำแล้วหน้าเรียวหน้า firm 1 อาทิตย์ก็เห็นผลแล้วค่ะ แต่การเคาะเนี่ยมันจะต้องมีน้ำหนักนิดนึง จุดที่เราจะต้องโฟกัสก็คือไปโฟกัสจุดที่มีความตึงเกร็งของบนใบหน้ามนุษย์เรา ก็คือจุดที่ขมวดคิ้ว 2 ก็คือขมับ 3 ก็คือตรงช่วงขากรรไกรประมาณวันละ 1,000 ครั้งนะคะ จุดที่ต้องระวังก็คือใต้ตา เพราะว่าใต้ตามันเป็นกล้ามเนื้อที่ค่อนข้างละเอียดบอบบางที่สุด การใช้ความแรงเนี่ยมันจะทำให้เกิดริ้วรอยง่าย แต่ส่วนอื่นเนี่ยโหดไปเลย ซึ่งเราสามารถ tap ต่อเนื่องไปศีรษะเราก็ได้ tap คอเราก็ได้ อันนี้เป็นท่าที่ทุกคนพูดเลยว่า ง่ายแล้วก็เห็นผลเร็วมาก อันต่อไปนะคะก็คือท่านะคะบริหารหูนั่นเองนะคะท่านี้เป็นท่าที่ทำบ่อยแล้วมันทำให้ตื่นตัวนะคะเอามือฝ่ามือเราเนี่ยแหละไปที่หูแล้วก็ถู หูเราจะเปิดเป็นการกระตุ้นต่อมน้ำเหลืองถามว่ากี่ทีอีกก็จะทำเยอะนิดนึงแล้วแต่50ที100ทีแต่ว่าทำเท่าไหร่ก็ได้ที่เรารู้สึกดีพอทำอันนี้เราจะรู้สึกว่าโหมันร่างกายเราตึงจากที่เราคิดว่าเราไม่ตึงอ่ะพอทำแล้วรู้สึกได้คลายแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่หูแค่เปิดตามันเปิดมากขึ้นสิ่งที่มันเลอค่าสำหรับการฝึก Baby Face Yoga ก็คือว่าฝึกได้ทุกที่ทุกเวลาแค่ commit ตัวเองว่ามีเวลาวันละ1นาที3นาที5นาทีแค่นั้นเองแต่ทุกวันต่อเนื่อง trick ก็คือว่าก่อนจะฝึกก็แค่ทามอยเจอไรเซอร์ก่อนเพื่อไม่ให้ผิวตึงตัวแล้วก็เป็นริ้วรอยเพราะเราต้องขยับกล้ามเนื้อแค่นั้นเองยิ่งฝึกยิ่งสนุกฝึกได้บ่อยก็คือตอนรถติดแก้เบื่อรถติดได้ด้วยแล้วก็แก้ง่วงได้อีก